ต่อยไม่ทันแล้วโอ้ ต่อยไม่ทันแล้ว โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม uke-uke กับ Game Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map All Star Tower Defense นั่นเองว้าวเดี๋ยวผมซึ่งในวันนี้นะผมจะมารีวิวตัวที่อยู่บนไหล่ของผมนั่นก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับผมมังกี้ดีลูฟี่นะครับผมจากที่ดูเนี่ยมันจะมีแผลรูปกากบาทอยู่ที่หน้าอกใช่ไหมแสดงว่ามันเป็นอ่าเป็นลูฟี่หลังจากที่จบมารินฟอร์ดนะครับหรือว่าเข้าสู่โลกใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันว่า skill ใน Game จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็ที่หยิบลูฟี่มาในวันนี้เนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าใครที่ตามอ่านวันพีซบ้างนะครับผมตอนนี้วันพีซเนี่ยมันดำเนินเนื้อเรื่องไปจนถึงแบบท้ายๆของเรื่องแล้วนะครับแบบใกล้จบเรื่องแล้วนะครับผมแล้วก็ในตอนล่าสุดของวันพีซเนี่ย spoil ไว้เลยนะครับ <laughs> ใครยังไม่ดูก็ขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้อ่านนะแต่พี่เห็นพวกข่าวอะไรเงี้ยก็คือผลปีศาจในเรื่องวันพีซเนี่ยมันจะมีการตื่นของผลปีศาจนะครับผมทำให้แบบพลังดูเวอร์วังอลังการจากเดิมนะครับอย่างอย่างที่เคยเห็นกันก่อนหน้านี้นะครับจะมีตัวที่ชื่อว่าคาตาคุรินะครับผมที่เป็นลูกของบิ๊กมัมนะครับผมผลของคาตาคุริเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผลแบบว่าโมจิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนะครับแต่ว่าพอผลโมจิของคาตาคุริอ่ะมันตื่นขึ้นอ่ะทำให้แบบว่าพลังของคาตาคุริมันแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการมากเลยนะครับผมซึ่งผมก็ยังดูไม่ถึงตอนคาตาคุริหรอกนะแต่ว่าเห็นว่าคาตาคุริเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับผมก็แบบว่าเก่งเกินเบอร์แบบว่ามันจะเป็นโมจิโง่ๆธรรมดาครับผมซึ่งผลยาของลูฟี่นั้นนะครับผมก็กำลังจะตื่นขึ้นเหมือนกันนั่นเองในตอนล่าสุดนะครับผมก็คือลูฟี่นั้นโดนไคโดตบสลบไปนะ <laughs> แล้วเท่าที่อ่านมานะแล้วก็เหมือนแบบว่ากำลังจะฟื้นขึ้นมานะครับพร้อมกับพลังใหม่นะครับกับการตื่นขึ้นของผลยางนั่นเองนะครับผมซึ่งมีทฤษฎีมากมายในเรื่องวันพีซนะครับผมที่บอกว่า ลูฟี่เนี่ยก็คือจอยบอยนะครับผมผลของลูฟี่อ่ะคือผลที่จอยบอยนะฮะ กินเข้าไปจอยบอยคือบุคคลในตำนาน คนหนึ่งของเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นผลเดียวกันซึ่งมีอีกหลายทฤษฎีเลยนะครับผมที่บอกออกมานะครับผมแล้วก็ผลยางเนี่ยจริงๆไม่ใช่ผลยางหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าถูกทำการเปลี่ยนชื่อไปเป็นผลยางนะครับเพื่อจะได้ไม่มีคนกินผลนี้เพราะว่าผลเนี้ยเมื่อตื่นขึ้นอ่ะมันเก่งมากๆนะเก่งจนถึงขั้นเขย่าโลกนี้ได้เลยนะครับผมน่าจะโหดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ยลูฟี่เนี่ยจะมีพลังโหดสักแค่ไหนนะแต่ว่าในเอ่อใน Game เนี้ยใน All Star Tower Defense เนี่ยน่าจะยังอัพไม่ถึงนะผมคิดว่าน่าจะอัพถึงแค่ลูฟี่แบบอ่า Snake นะ Snake Man หรือว่าแบบไอ้ที่มันเป็นคิงคองอ่ะประมาณนั้นนะน่าจะถึงแค่ตรงนั้นนะครับผมก็มาเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าร่างนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีพลังถึงขั้นไหนนะครับผมก็มาดู stat พื้นฐานกันก่อนเลยนะ stat พื้นฐานของลูฟี่นะครับ ในโลกใหม่นะครับ ก็เป็นตีพื้นนะครับ เป็นวางพื้นนะครับ ระยะไอ้เวลาตีเนี่ยก็คือสามวิตีครั้งหนึ่งนะครับ พลังโจมตีประมาณสิบเจ็ดนะครับผม ก็สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้นะ เพราะมันเลเวลสิบสองเนาะ ระยะตีสิบสี่เนาะ ถ้าเทียบกับ เอ่อ เทียบกับใครเทียบกับคาคาชิ ก็คือระยะตีมากกว่าคาคาชิสองเท่า นะ พลังโจมตีก็คือพอๆกับคาคาชิเลย แล้วก็ อ่า เวลาในการโจมตีเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าส่วนตัวนะ เก่งกว่าคาคาชิครับผม เก่งกว่าคาคาชิสี่ดาวนะครับ แต่ว่าสู้ห้าดาวไม่ได้นะครับ สู้ห้าดาวไม่ได้เลยนะครับผม แต่ก็ถ้าเทียบกับ stat แล้วก็ตีไกลกว่า แต่ว่าตีเบากว่าก็ต้องมาลองเทียบดูนะว่าโอเคไหมนะ มาเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมก็ <laughs> ผมก็คงจะต้องวางโทริโกะเหมือนเดิมนะ ไม่งั้นมันไม่ไหวนะปึ๊บนี่โทริโกะ is the best ต้นเกมของผมนะ แล้วก็ผมก็จะวางคูดิลินแล้วก็ตามด้วยลูฟี่ทีหลังนะครับผม โทริโกะตัวเดียวก็น่าจะเพียงพอนะส่วนตัว เพราะว่ามีคูดิลินดักหลังนะฮะ ได้เวลาวางลูฟี่หมวกฟางของเราครับผม วางตรงนี้แหละ ลูฟี่หมวกฟาง พลังโจมตีสิบเจ็ด มาดูซิว่าพลังของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ แต่มันจะหลุดรอดมาถึงลูฟี่ของเราหรือเปล่านี่สิ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาโทริโกะออกเนี่ย เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่เอาบูมามาวางไว้ก่อน แล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมา เอ้ยหมัดยางยืดแบบไอ้นี่ครับผม ใส่ฮาคิเกราะนะครับผม แบบว่าขั้นแรกนะ ไม่ได้อัปเกรดอะไร หมัดยางยืดใส่ฮาคิเกราะ อัพอีกหนึ่งขั้น อัพอีกหนึ่งขั้น จะเปลี่ยนแปลงไหม ยังไม่เปลี่ยนครับ หมัดยางยืด เคลือบฮาคิเกราะ หมัดยางยืด หมัดยางยืด อู้โหดอยู่นะ อัพหนึ่งขั้นตีเป็นยี่สิบแปดนะครับ อัพหนึ่งขั้นบวกสิบสามบวกสิบสาม ระยะตีกว้างขึ้น เวลาโต ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมนะครับ มาเดี๋ยวเราเตรียมอัพ ลูฟี่หมวกฟางอัพอีกหนึ่งขั้น เฮ้ย เกียร์สองว่ะ ตัวแดงครับ ตัวแดง ตัวแดงมาแล้วครับผม อืม ลูฟี่ตัวแดง ต่อยไหมต่อยไหม ยังยังยังไม่ต่อยไม่ต่อย คุณลินมาตีไก่ <laughs> คุณลินมาตีไก่ ลูฟี่ไม่ค่อยได้ตี ตี อืม แค่ตัวแดงครับผม แค่ตัวแดงแต่ว่าตีเหมือนเดิมครับ เอ้ย เดี๋ยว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 จะจะจะตีไม่ทัน จะตีไม่ทันเอา จะตีไม่ทันเอา ลูฟี่ ลูฟี่ตีหน่อย ลูฟี่ ลูฟี่ เอาคุณลิลินวาง คุณลิลินวาง เก็บหลังหน่อย คุณลิลินเก็บหลัง อันนี้ขายลูฟี่ตัวนี้ทิ้ง <laughs> หลุดเฉย เอาลูฟี่มาวางตัวนี้ ตัวหนึ่งละกัน อัพบูมาสักขั้นหนึ่ง เวลาในการโจมตีเนี่ย สองจุดห้า วินะครับผม ตีสี่สิบสอง ระยะตีสิบหกนะครับ ตีเร็วมากนะครับ ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งคือ สอง วิตีหนึ่งที แล้วตีหกสิบสอง สอง วิตายตัวหนึ่งอ่ะ โคตรเร็ว เร็วมากนะครับ สอง วิ แต่ว่ายังเบานะครับ เทียบแล้วก็เบา อู้ เป็นหมัดเพลิงด้วยนะครับผม เพิ่มลูกไฟที่ปลายหมัดมานะครับผม เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้นะสำหรับลูฟี่หมวกฟางของเรา เดี๋ยวผมจะเตะโทริโกะออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งถึง wave สิบเดี๋ยวผมเอาโทริโกะออกเลย อันนี้คือแบบว่าตีตัวหลังไปเลยดีกว่านะครับผมตีลาสตัวหน้าเนี่ยตีลาสไปเลย แล้วก็ให้ตัวนี้ตี first มันก็จะตีพอดีกัน แล้วมันร้อยหกสิบมันตีไม่ทันเนี่ย มันตีไม่ทัน เราต้องวางตัวเพิ่ม วางไม่ได้ โอเค โอเคได้แล้ว ตีครับ ตีเข้าไปครับ พันสี่ ตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มี อัพไอ้พวกนี้ไปก่อนครับ ลูฟี่หลากหลายรูปแบบครับ ช่วยกันตีครับ ช่วยกันตีครับ บุกบัก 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 ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไปครับ ตีไปครับ ตีไปครับ ลูฟี่หมัดโหดครับ ลูฟี่หมัดโหด ควันวะ ควันมาจากไหน อ๋อ ไอร้อนครับ ไอโพยพุ่งมาจากตัวลูฟี่ครับผม ไอมันโพยพุ่งมาจากลูฟี่ครับ นี่ฮะ ไอมันโพยพุ่งมาจากลูฟี่ครับ มันทำให้แบบว่า ไอ้นี่ครับ ใช้เกียร์สองไง เกียร์สองมันแบบว่ารีดความร้อนออกมาจากร่างกาย นี่ครับ ลูฟี่หมวกฟางของเราครับ ต่อยยับครับ ต่อยไม่ทันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ต่อยไม่ทันแล้วครับ ลูฟี่หมวกฟางของเราครับ จำเป็นต้องพึ่งคูริลินครับผม คูริลินต้องอัปเกรดแล้วจังหวะนี้ ทันไหมคูริลิน คาคาชิต้องมาช่วยด้วยแล้วเนี่ยจังหวะนี้ ต่อยไม่ทันแล้ว เออ ต่อยไม่ทันแล้ว มาเร็วเกิน มาเร็วเกิน <laughs> ลูฟี่ยังไม่อยู่ <laughs> วางไม่ได้ ทำไมวะ อ๋อ ลูฟี่เต็ม ต้องวางคาคาชิ ลูฟี่มันเต็ม ลูฟี่มันเต็ม เก่งคาคาชิหน่อย คาคาชิไม่อัปเกรดมันตีไม่ทัน เอาซาเอ เอาคาคาชิมาช่วยมันก็ได้อยู่นะฮะ ไม่ได้แบบ หนักหนา แต่ว่าถ้าคนไม่มีคาคาชิก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ ไม่มีคูริลินอะไรเงี้ย อย่างอื่นเลยคือเราต้องมีโทริโกะมีคูริลินนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะฮะ มันถึงจะพอไหวนะ แล้วพวกนี้คือ the แบกของจริงนะครับผม แล้วก็มีน้องๆบอกว่าอูริวเนี่ยก็คือ the แบกเหมือนกันนะครับ ให้พี่ไปรับฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะไปหารับฟรีมานะครับ แล้วก็ปั้นอิชิดะอูริวนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ บอสครับ โดนลุมต่อยครับ บอสโดนลุมต่อย ไม่สะทกสะท้านเลยครับผม โอ้โห ลุมต่อยครับ โดนลุมต่อยครับ ไม่เจ็บไม่คัน ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น อัพคูริลินให้เต็มครับ อย่างน้อยก็น่าจะชนะนะครับ นี่ อันนี้ตายชัวร์นะครับ บอสแตกแน่นอนครับ เรียบร้อย แตกชัวร์คูริลินตีหนึ่งที เรียบร้อยครับผม โอ้โห ก็จะผ่าน หมัดปืนยางยืด หมัดปืนยางยืดนี่คือแบบว่าไม่เก่งเลยนะ <laughs> ลูฟี่นี่คือโลกใหม่แล้วนะ ลูฟี่โลกใหม่แล้วนะ ยังได้แค่นี้เองเหรอ เออ ได้แค่นี้เองเหรอ สงสัยต้องขึ้นห้าดาวนะครับผม ผมคิดว่าห้าดาวเนี่ยน่าจะเก่งเอาเรื่องเลย มาโอเคครับทุกคนมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับลูฟี่ถ้าอัพไปอีกหนึ่งขั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม stat พื้นฐานนี้ก็คือสองเท่าของตัวนี้เลยนะ สี่สิบสี่ นะครับระยะตีกว้างขึ้นแต่ตีช้าลงนะครับราคา หนึ่งพัน โคตรแพงนะครับเป็นลูฟี่เกียร์สี่นะเป็นร่างคิงคองนะครับเท่าที่เห็นเนี่ย นะฮะ ก็อืม คิดว่าคุ้มไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมราคา หนึ่งพัน นี่โคตรแพงเลยนะแล้วตียังแบบ สี่สิบสี่โทริโกะมันเก่งกว่าเยอะเลยอ่ะก็มาดูกันนะครับอีกทีหนึ่งว่ามันจะโอเคไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ <laughs> ไปฟาร์มลูฟี่มาเป็นกองทัพก่อนนะถึงจะทำตัวนี้ได้นะน่าใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งตัวที่น่าจะได้มาก่อนนะครับก็คือโกคูตัวนี้นะครับแล้วก็อิจิโกะนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวเลยที่ดองรอในการที่แบบว่าเอามารีวิวนะครับผมส่วนตัวนะครับบทสรุปเลยลูฟี่สี่ดาวนะครับ ใช้การไม่ไม่ค่อย work นะครับถึงมันจะราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าไม่ค่อย work ส่วนตัวนะไม่ค่อย work นะครับไม่ค่อยแนะนำในการใช้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็เอามาใช้ก่อนได้นะครับแต่ต้องวางให้ครบแปดตัวแล้วก็รีบอัพนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมผมไม่ได้อัพบูมาได้แหละมันอัพเงินช้านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็เตรียมรับชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับ All Star Tower Defense นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย